เงาหลังกลวงแห่งผืนป่า ค่ำคืนที่ไม่อาจลืม ในหมู่บ้านเล็กๆ ที่โอบล้อมด้วยผืนป่าเขียวขจี มีตำนานเล่าขานถึงสิ่งลี้ลับที่ซ่อนอยู่ในเงามืดของป่าใหญ่ เรื่องเล่าถึงผีหลังกลวงที่ปรากฏตัวยามค่ำคืนทำให้เด็กๆในหมู่บ้านหวาดกลัว แต่สำหรับเด็กชายต๋องวัย สิบสอง ปี ที่เติบโตท่ามกลางธรรมชาติ เขาคิดว่าเรื่องเหล่านี้เป็นเพียงนิทานหลอกเด็ก จนกระทั่งค่ำคืนหนึ่งที่เขาได้เผชิญหน้ากับความสยองขวัญที่ฝังลึกในใจจนถึงทุกวันนี้ ต๋องเป็นเด็กบ้านป่าที่ใช้ชีวิตเรียบง่าย วันๆมักเล่นดีดลูกหินหรือวิ่งเล่นกับเพื่อนๆในหมู่บ้าน แต่เมื่อน้าบ่าวชายร่างกำยำที่รักการเดินป่า และรู้จักทุกซอกมุมของป่าใหญ่ ชวนเขาไปล่าสัตว์เพื่อนำเนื้อกลับมากินที่บ้าน ต๋องตกลงทันทีด้วยความตื่นเต้นน้าบ่าวไม่ใช่พรานป่าตัวจริง แต่ทักษะการเดินป่าของเขานั้นไร้ที่ติ แถมบางครั้งยังรับจ้างเป็นไกด์ให้กับกลุ่มนักท่องเที่ยวที่อยากผจญภัยในป่า เช้าวันนั้น ต๋องและน้าบ่าวเตรียมอุปกรณ์อย่างพร้อมสรรพ ต๋องเหน็บมีดพร้าที่เอว ส่วนน้าบ่าวพกปืนลูกซองไทยประดิษฐ์และขวดน้ำดื่ม ทั้งสองมุ่งหน้าสู่ป่าใหญ่ที่อยู่ไม่ไกลจากหมู่บ้าน ป่าหนาที่ยังคงความสมบูรณ์ เต็มไปด้วยต้นไม้สูงตระหง่าน เถาวัลย์พันกันแน่น และธารน้ำเล็ดไหลผ่าน อากาศชุ่มชื้นและเย็นสบาย ทำให้ต๋องรู้สึกตื่นเต้นที่ได้ออกผจญภัย น้าบ่าวเดินนำหน้าด้วยฝีเท้าฉับไว ต๋องที่ยังเป็นเด็กต้องวิ่งตามแทบไม่ทัน บางครั้งต้องตะโกนให้รอ เพราะกลัวหลงในป่าที่ยิ่งลึกยิ่งมืดมิด ระหว่างทางน้าบ่าวเล่าเรื่องราวของป่าให้ฟังราวกับเป็นไกด์มืออาชีพ เขาหยุดแล้วถามต๋องว่าถ้าไม่มีน้ำดื่มในป่าจะทำยังไง ต๋องนึกไม่ออก น้าบ่าวยิ้มและชี้ไปที่เถาวัลย์ที่พันรอบต้นไม้ ดูนี่ เขาฟันเถาวัลย์ด้วยมีดพระ น้ำใสๆไหลออกมาราวกับก๊อกน้ำ ต๋องตื่นเต้นจนหยิบมีดของตัวเองมาฟันบ้าง เขาก้มดื่มน้ำจากเถาวัลย์ด้วยรอยยิ้มกว้าง ทั้งสองเดินต่อไปจนใกล้เที่ยงน้าบ่าวบอกให้หยุดพักทานอาหาร แต่น้าเราไม่ได้พกอาหารมาเลยนี่ ต๋องถามด้วยความสงสัย น้าบ่าวยิ้มมุมปาก คอยก่อกองไฟไว้น้าจะไปหาอะไรกินมาให้ เขาหายเข้าไปในป่า ไม่นานก็กลับมาพร้อมไก่ป่าตัวใหญ่ เขาถอนเขินและเสียบไม้ย่างบนกองไฟที่ต๋องก่อไว้ กลิ่นหอมของเนื้อไก่ป่าคลุ้งไปทั่ว อาหารมื้อนั้นอร่อยจนต๋องลืมความเหนื่อยจากการเดินทาง หลังกินข้าวเสร็จ ทั้งสองออกเดินทางต่อเพื่อไปยังน้ำตกในป่า ซึ่งเป็นจุดหมายของวันนี้ น้ำบ่าวบอกจะพักแรมที่นั่น ต๋องตื่นเต้นอยากไปเล่นน้ำตก จึงเร่งฝีเท้า ขณะเดิน สายลมพัดผ่านใบไม้ส่งเสียงสู้สู้ และเมื่อเข้าใกล้น้ำตกเสียงน้ำไหลดังชัดขึ้น แต่ระหว่างนั้นหางตาของต๋องจับภาพเงาตะคุ่มตะคุ่มเคลื่อนไหวในชายป่า น้าบ่าวดูเหมือนจะเห็นเช่นกัน เขาหยุดเดินและคว้าปืนจากย่าม เล็งไปยังทิศทางนั้น แต่ไม่มีอะไรปรากฏ คงเป็นกระรอกน้าบ่าวพูดกลบเกลื่อน แต่ตองรู้สึกได้ว่าไม่ใช่ เงานั้นใหญ่เกินกว่ากระรอก มันดูเหมือนร่างคน แต่เขากลัวเกินกว่าจะพูดอะไร จึงเก็บความสงสัยไว้ในใจ เมื่อถึงน้ำตก ตองวางสัมภาระและขอน้าบ่าวไปเล่นน้ำ แกพยักหน้าแล้วเริ่มตัดกิ่งไม้เพื่อสร้างที่พักแรม ตองลงไปแหวกว่ายในน้ำตกอย่างสนุกสนาน น้ำเย็นฉ่ำและเสียงน้ำไหลทำให้เขารู้สึกผ่อนคลาย แต่ขณะที่กำลังดำน้ำอยู่นั้น เขารู้สึกเหมือนมีบางอย่างดึงขาของเขาลงไปในใต้ผิวน้ำ แรงนั้นหนักหน่วงจนเขาสำลักน้ำ ตองตะเกียกตะกายจนหลุดออกมาได้ เขาวิ่งขึ้นฝั่งไปหาน้าบ่าวด้วยความหวาดกลัวน้า มีอะไรดึงขาผมในน้ำ ตองตะโกน น้าบ่าวขมวดคิ้ว คงเป็นน้ำวน ระวังหน่อยนะ แต่ตองรู้สึกว่ามันไม่ใช่ สัมผัสที่ขาของเขาเหมือนมือเย็นๆที่จับแน่น เขาส่ายหัวแต่ไม่กล้าเถียง เมื่อตะวันลับขอบฟ้า ความมืดปกคลุมผืนป่า มีเพียงแสงจากกองไฟที่ลุกโชติช่วง และเสียงจักจั่นดังระงม ตองช่วยน้าบ่าวก่อกองไฟ ขณะที่น้าบ่าวไปจับปลาในน้ำตกมาเสียบไม้ย่างเป็นอาหารเย็น แต่ความไม่สบายใจเริ่มก่อตัวในใจของต๋อง เขารู้สึกเหมือนมีบางอย่างจ้องมองจากความมืด เขากำมีดพร้าแน่น แม้รู้ว่ามันอาจช่วยอะไรไม่ได้น้าบ่าวกลับมาพร้อมปลาย่าง กลิ่นหอมทำให้ต๋องผ่อนคลายลงบ้าง แต่เขายังคงระแวง เสียงใบไม้ไหวหรือกิ่งไม้หักทำให้เขาสะดุ้งทุกครั้งน้าบ่าวสังเกตเห็น เป็นอะไรไป ต๋องทำไมเลิ่กลั่ก พรุ่งนี้เราจะไปล่าเนื้อสักตัว ไม่ต้องกลัวอะไรหรอก เขาพูดพลางขัดปืนลูกซอง แต่ต๋องไม่ตอบ เขานั่งนิ่ง ภาวนาให้คืนนี้ผ่านพ้นไปเร็วๆ จู่ๆ สายตาของต๋องจับภาพเงาตะคุ่มตะคุ่มที่หลีบผาริมน้ำตก เขาชะงัก หัวใจเต้นแรง น้าบ่าวมองตามสายตาเขา และคว้าไฟฉายส่องไปทันที แสงไฟสาดไปที่ร่างสูงใหญ่ของชายคนหนึ่ง ผิวเข้ม สวมกางเกงขาดวิ่น แต่สิ่งที่ทำให้ทั้งคู่ตัวแข็ง คือแผ่นหลังของร่างนั้น กลวงโบราวกับถูกคว้านออก เต็มไปด้วยน้ำเหลืองและสิ่งสกปรกไหลย้อย ต๋องกรีดร้องด้วยความหวาดกลัวน้าบ่าวตะโกนลั่น วิ่ง ทั้งสองวิ่งลงจากเนินเขา ล้มลุกคลุกคลาน เนื้อตัวถลอกออกเปล็ก ต้นไม้และกิ่งไม้ขูดผิวจนเจ็บแสบ แต่ความกลัวผลักดันให้พวกเขาวิ่งต่อจนถึงหมู่บ้าน เมื่อถึงบ้านน้าบ่าวล็อกประตูและหอบหายใจ ต๋อง ที่เราเจอไม่ใช่คน มันคือผีหลังกลวง ต๋องตัวสั่นขนลุกซู่ ภาพร่างนั้นฝังแช่ในใจเขาไม่เล็บเลือน วันรุ่งขึ้นน้าบ่าวพาต๋องไปที่วัดในหมู่บ้านเพื่อทำบุญและขอขมาสิ่งที่พบเจอ ชาวบ้านเก่าแก่เล่าว่าผีหลังกลวง คือวิญญาณของพรานป่าที่เสียชีวิตในป่าด้วยอาฆาตเมื่อหลายสิบปีก่อน ร่างของเขาถูกสัตว์ป่ากัดกิน จนเหลือเพียงโครงกระดูกและช่องว่างที่หลัง วิญญาณของเขายังคงวนเวียนอยู่ในป่า คอยปรากฏตัวให้ผู้ที่หลงเข้าไปในเขตของเขาเห็น บางครั้งเขาจะดึงคนลงน้ำหรือนำทางให้หลงป่า เพื่อให้รู้ว่าป่ายังมีเจ้าของ ตั้งแต่นั้นมา ตองไม่เคยกล้าเข้าป่าคนเดียวอีกเลย เขาพกจันที่ได้จากวัดติดตัวตลอดเวลา และทุกครั้งที่ได้ยินเสียงน้ำไหลหรือลมพัดผ่านในยามค่ำคืน เขาจะนึกถึงร่างหลังกลวงที่จ้องมองจากความมืด ภาพนั้นติดตาเขาไปจนทุกวันนี้